สวัสดีครับวันนี้นะครับเบียร์จะพามาชมรถ SUV มือ 2 ที่ผ่อนเริ่มต้น 4,000 บาทนะครับนี่เจ้าคันนี้เลย MG GS 2.0 TX คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าการใช้งานนี่น้อยมากๆนะครับคันนี้เนาะวิ่งนี่เลขไมล์นี่แค่เริ่มต้นที่ 80,000 นิดๆเท่านั้นเองนะตัวนี้เป็นปี 2016 บอกได้เลยว่า ใครได้ไปนี่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเนาะเดี๋ยวเราพาชมก่อนเลยว่าด้านนอกด้านในเป็นยังไงกันบ้างเนาะเจ้าตัวนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ไฟนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟ LED นะครับแต่จะเป็นแบบฮาโลเจนให้แล้วนะครับคุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับส่วนตัวนี้ก็จะมีไฟ daytime มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับนี่สวยๆเนาะ ที่สำคัญนะครับกระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำแบบนี้เลยจนถึงโลโก้เลยเนาะบอกได้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของ MG มากๆเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยเนาะส่วนตัวนี้เนาะล้อแม็กนะครับก็จะเป็นล้อแม็ก two-tone ขอบ 18 ให้แล้วนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้เดิมๆจากโรงงานรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนเนาะ โอเค ส่วนกระจกด้านข้างนะครับกระจกจะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะครับนี่ซึ่งบอกได้ว่าดูสวยดูสง่ามากๆเลยเนาะ ส่วนตัวสีของรถบอกได้เลยว่ายังดูสดยังดูใสอยู่เลยเนาะแม้เป็นปี 16 แต่บอกได้เลยว่ายังเก่าอยู่เลยเนาะโอเคเริ่มจากไฟท้ายเนาะไฟท้ายนะครับก็ให้มาเป็นแบบ LED แล้วเหมือนกันนี่สวยๆเลยนี่และที่สำคัญนะครับตัวนี้ให้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์4จุดบอกได้เลยว่าใครที่ถอยหลังไม่แม่นหรือว่า กะระยะไม่ถูกเนาะตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องความปลอดภัยได้ดียิ่งขึ้นและที่สำคัญมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับนี่ save ความปลอดภัยได้อีกชั้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราพาชมห้องสัมภาระกันดีกว่า โอเคห้องสัมภาระบอกได้เลยว่าเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคุณลูกค้าเอาไว้แบบเวลาใครไปแคมปิ้งเนาะนี่เลยเก็บกระเป๋าเดินทางหรือว่านี่แยกชั้นเก็บของได้ด้วยนะนี่ของแห้งอะไรเงี้ยก็คือสามารถแยกชั้นได้เลยเนาะและที่สำคัญเบาะปรับได้เนาะเวลาใครแบบ ไปเที่ยวกับแฟน2คนหรือว่าไปกับเพื่อน2คนเนาะอยากเอาของสัมภาระไปเยอะๆนี่สามารถพับได้ด้วยและที่สำคัญสามารถพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันว่ามีออปชันอะไรบ้างเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเนาะว่ามีอะไรบ้างเนาะเริ่มจากนี้เลยคอนโซลด้านหน้าเนาะเป็นคอนโซลสีดำเงาแบบนี้เลยบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคุณลูกค้าบอกได้เลยว่าดูสไตล์ยุโรปมากๆเลยสวยมากๆเนาะและที่สำคัญเนาะเจ้าคันนี้นี่เป็นเบาะหนังอย่างดีระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยและที่สำคัญเป็นเบาะปรับไฟฟ้า4ทิศทางเด้อคุณลูกค้า บอกได้เลยว่า ออปชั่นขนาดนี้ราคาขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วเนาะและที่สำคัญนี่ที่พวงมาลัยนะครับคุณลูกค้าจะมี multifunction นะครับนี่ multifunction ที่พวงมาลัยแล้วก็จะมีหลักๆเลยนี่ cruise control เนอะสามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าล็อกความเร็วได้เลยนะคุณลูกค้าและที่สำคัญนะครับคันนี้มี paddle shift ที่พวงมาลัยด้วยนี่แบบนี้เลย สะดวกสบายมากๆเลยนะครับคุณลูกค้าหน้าจอเนาะเดี๋ยวเราดูหน้าจอกันดีกว่าเป็นแบบไหนตัวนี้หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ touch screen 8 นิ้วนะคุณลูกค้าบอกเลยว่าใหญ่มากๆ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Apple Android ได้หมดเลยเนาะเชื่อมต่อได้หมดเลยและที่สำคัญมีระบบ Navigator ให้ด้วยเนาะนำทางได้ดีมากๆเนาะส่วนตรงนี้ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Air Auto นะคุณลูกค้าสามารถปรับความแรงของลมแอร์หรือว่าอุณหภูมิแอร์ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเรียบหรู ดูไฮโซมากๆเลย ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคุณลูกค้าเกียร์ออโต้6 speed สามารถปรับเปลี่ยนเป็นโหมด Twin Clutch ได้ บางคนไม่เข้าใจเนอะโหมด Twin Clutch คืออะไร ก็คือโหมดที่สามารถเอาไว้ขับขี่ในโหมดเกียร์ธรรมดาได้นั่นเองเนาะบอกด้วยคันนี้ให้ระบบมาจัดเต็มแน่นอนเนาะ ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเนาะก็คือเป็น นี่เลยเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้เลยสวยๆเก๋ๆราคาบอกเลยว่าถูกมากๆผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,000 xxx เท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์เด้อลูกค้า นี่เดี๋ยวเห็นอะไรไหมข้างบนนี้ข้างบนเด้อลูกค้า นี่ มีซันรูฟให้ด้วยเด้อเวลาแบบใครไปต่างจังหวัดเนาะนี่บอกได้เลยว่าเปิดรับ ลมรับอากาศข้างนอกนี่สดชื่น บอกได้เลยว่าว้าวมากๆเนาะเพราะว่าไปต่างจังหวัดตัวนี้ได้ใช้แน่นอน แต่ถ้าในกรุงเทพน่าจะไม่ได้ใช้เนาะเพราะฝุ่นควันเยอะคุณลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องโดยสารด้านหลังดีกว่า โอเค มาถึงห้องผู้โดยสารกันแล้วเนาะโอเคนี่เลย เริ่มจากนี่ก่อนเลยเนาะแอร์เนาะตัวนี้บอกเลยว่าใครที่ไปเที่ยวกับเพื่อนหรือครอบครัวเนาะไม่ต้องกลัวเรื่องคนข้างหลังร้อนเลยเนาะตัวนี้ก็คือบอกเลยว่าแอร์เย็นมากๆเนาะสามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิได้ด้วยเนาะนี่ที่สำคัญนะเบาะนี่นิ่มมากๆนั่งสบายมากๆเลย คือเดินทางระยะไกลนี่คือไม่ต้องห่วงเรื่องอาการปวดหลังเลยเนาะเพราะบางรุ่นเนาะเบาะเป็นแนวชันตรงจะนั่งนานๆแล้วรู้สึกปวดหลังตัวนี้คือออกแบบมาอย่างดีเยี่ยมเลยเนาะคุณลูกค้าและที่สำคัญนี้เอาไว้แบบ เมื่อยคงเมื่อยแขนก็พักเอามาพักพิงได้เนาะหรือว่าใครมีกาแฟก็วางได้เลยเนาะเบาะตัวนี้ลืมแจ้งมาอย่างหนึ่งเนาะเบาะตัวนี้คือระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคุณลูกค้าเวลาจอดกลางแดดบอกได้เลยว่าไม่ต้องห่วงและที่สำคัญเนาะคนขายาวคนตัวสูงก็นั่งได้เด้อคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเข่าไปชนเบาะด้านหน้าเนาะบอกได้เลยว่าการออกแบบเจ้าคันนี้มาออกแบบมาได้ดีมากๆเนาะหรือว่าใครที่จะแบบ เอาไว้ขนของก็เบาะก็สามารถพับได้เนาะตามที่เบียร์แจ้งไปโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้มีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างโอเคโปรโมชั่นของเรา ใครที่ออกรถภายในเดือนนี้เนาะคุณลูกค้า นี่เลย ดาวน์เริ่มต้นที่0 บาท ผ่อนเริ่มต้นเนาะ 4,999 บาทเท่านั้นเอง นานสูงสุดคือ 3 ปีบอกเลยว่าคุ้มมากๆเนาะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถกับเราใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นเอง มาเลยที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์เนาะใครสนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าคลิกลิงก์เนาะหน้าโปรไฟล์ได้เลยเนาะโอเคสำหรับคลิปหน้าเบียร์จะพาชมคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ